เดี๋ยวเลยพี่น้องโอ้ยแบบ
ไกลไกล
มาครับบัดนี้มากินข้าวกินน้ำ กับทีมงาน
ขอบอยู่
เนาะฟาร์มไก่
เปิดประตูออกมา
กินซู
ว่ะ
กับพี่น้องกัน
มากินข้าวนำกันเราโอ้ปวดหัวว่ะมาแบบนี้มันจะรอดอยู่วะวะ
จึ๊บเลย
ไม่ใช่มันดังปวดมันดัง
หัวเปล่าแล้ว
มันไม่หนำเรื่องมันมันได้
อ่าวันนี้
ไอ้ต้น
ทีมงาน
ที่จะแก้ไปเนี่ยจะเข้า
เห็ดกะเพรากับน้ำมื้อนี้
ไปถามว่ามี
เห็ดเมนูหยังเชฟเก่ง
ลาบเกย
ลาบไก่มื้อนี้
แบบ ตัวไม่ครับลาบแบบ
พี่เอามะนาว
สมัยใหม่
เพราะพี่จะปรุงแล้วพี่เอาน้ำซุป
ล้วนหน่อย
ได้ได้ใส่น้ำมันบ่น่ะ
บ่อครับบ่อบ่อ
น้ำมันน้ำมันหนังออกอย่างเดียวเลย
มันหนังอย่างเดียวครับบ่ใส่แล้ว
ลาบไก่ต้มไก่พี่น้องทีมงาน ทีมงานฟาร์มไก่
ไก่น้ำ
โอ้อันนี้มันต้มไก่ตัวนี้ ต้มต้มไก่จะเอาตับไปใส่ลาบนะครับ ทีมงาน มาพี่น้องโอ้เชฟหนึ่งไปเก็บพักมาโบอื่นกันไปเก็บเลยพุ่นน่ะ โบดูเต็มถาด ฮะ
ต่อเก็บต่อมาต่อขึ้นต่อ
อันนี้ มักตูมซาอุเด้อพี่น้องนี่ตูมซาอุ อันนี้พัก พักไอ้นอก อันนี้พักไอ้ อ่ายังไงลืมล่ะ บอสตัวนี้
ประกัดหิน
กัดหินเออโอ้ยกัดหิน
ประกาศดอกกันแล้ว
กัดดอกผักกาดดอกอันนี้ อันนี้พักบักตูม ตูมซาอุอันนี้พักนอก นี่ทีมงานเทปเข้ากับน้ำไว้ลงคลิปหลายมือครับเกือบอาทิตย์หนึง จัดเต็มเลยมื้อนี้ลาบไก่ มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากกินลาบ เห็นลาบไก่บัดกินเนี้ยปันเบิ่งแน่ท่านได้ครับนี่ครับมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเลยครับ
รอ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 เบิ่งแต่ละคนแต่ละคนให้งานเนี่ยพี่ ดูอ่ะสังเกตเบิ่ง
ดูป่ะ
เ
เออเรื่องลงบอกเครื่อง เครื่อง
พัก สิ้นเดือนพักน้อย
พักหน่อยครับ
ล้างใหม่นะ
บสนเลย
ทำทางวิ่งไก่วิ่งไก่ใหม่วิ่งไข่
มะนาว
มันเจ็บเป็นนี่แหละ
ถนนถนนหนทาง
ตอนนี้กำลัง คนพี่น้องคน ปรุงปรุงปรุงในหม้อเลย
เพราะว่ามัน
ล้างไก่
มันเสียเงินหลายดิ
เอาตักกินอยู่นี่นะ
เสียเงินหลาย
เออใช่มันมันมีขอบ
สอบมาก
แล้วมัน
มาอุ่น
อันนี้มันเปิดมาทีละคอกมันช้าเครื่องมีมีปัญหา
เปิดทีละข้องเนาะแล้วข้องนี่ยังไปเปิดข้องนั้น
ใช่มัน
ฮวนพี่น้องที่มดฝา ตาย
คิดเบิ่งจาน
รายการบ้านนี่
ยกคิดเบิ่งมาเลย
ลอยพี่น้อง
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะ
บ่พิษกินบ่พริกกับเอา
คิดเบิ่งมาซะ
พิษอยู่ดอกเนาะ
ซิมให้เยอะกว่านะ
ชิมบ่
มันมันว่าเป็นส้มนึกว่าเป็นส้มอะไรเป็นส้มต่ำแล้วเนี่ย
สมนัวเข้มจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผมว่าไปทอด
ชิมก่อนพี่น้อง
ไปกินไม่พอกินไม่อยู่อะ
ส้มเนื้อเสียบพี่
จามพร้อมบัดนี้ กินข้าวคั่วพี่น้อง ชิมก่อน
จะทำเป็นหมูหมู
ยาบอกว่าดีกว่า
หมูจะไปทอด
นั่นแต่บ่พอพริกพี่น้อง
หมูเปรี้ยว
เพราะว่ากินเผ็ด
เออเนี่ยมันแต่มันให้เปรี้ยวทอดเลย
พิษก็เข้าเลยเนี่ยพิษ
สมป่ะ
ต้ม
น้ำปลาอีกหน่อยป่ะ
ง่ายนะ
ไม่เอาไปมันก็กิน
พอดี
ผมไม่เท่าไหร่
ครับ
ผมก็ไม่อยู่ก็
ใส่อีกหน่อยปะ
เฉยมันได้เกาะขึ้นนะเจ๊หนงนะ
นี่
ไม่ดีเลย
ใส่ไปนี่
เจ๊หนงมันได้เกาะขึ้นนะไม่มีใครใส่ใส่มันใส่มันเจ๊หนงนะ
ผสมพออยู่
เออปกตินี่สิใส่ ครั้งแรกครั้งแรกจะใส่ทางเครื่องครั้งแรก
ฮะ
ใส่ลงมาใส่ลงมาใส่ลงมาเหมือนกันนะใส่แล้วกัน
มาครับพี่น้องวันนี้ ตอนนี้สมาชิกเริ่มพร้อมแล้วเปิดพัดลมหน่อยเนาะอากาศร้อนเนาะโอ้เปิดลมกันพี่น้อง ลาบไก่ครับ
เปิดเอวเลยนะ
เอียเอียตายตัวไอ้ ลาบไก่ครับผมต้มไก่อ้าวเชฟเก่งชิมให้ก่อนอ่า
ปักสัง
พักหยังบอกพี่น้องไง
ปักสังอิสราเอล
แม่นบ่เลย
พักสัง
บ้านน้องเอิญปักสังว่าไงปักตุ่มอิสราเอลนะ
เออบักตูมอ่าบักตูม
กินมันจะคล้ายปักสังนั่นแหละ
แม่นสองมากปากแม่นเอาดิ
บ้าจะก็ว่าไปหันแบบนี้ก็ไอ้ใจแบบนี้เดี๋ยวนี้
บักกวากงามด้วย
เออ
วันนี้เด็กเสิร์ฟเราถอดเสื้อนะครับเอ้ยเด็กเสิร์ฟเรา
ใบประกอบน้ำ
มามาครับมาครับมากิน
กินเลยกินข้าวครับ
เสร็จแล้วจะนั่งไหน
เอาสมัย
มาแล้วพี่มาแล้วนอนมาแล้ว
เอาต้นมาต้น
คนหลายอย่างพี่น้อง
เอา
ทีมงานครับ
ละละ
ที่เก้าวันนี้
ทีมงานครับ
นี่
มีหลายอย่างพี่น้องมีลาบไก่
ระวังมันเริ่มมัน
ต้มไก่
มันเย็นเย็นเลยมันผสมอ่ะ
กับพัก
เน่า
พักหลายอย่างครับ
โอ้ยยายา
มา กินข้าวแล้วกันครับ
ยาบ่เคยกินเนี่ยไปกินนี่เมาดิด่างดิ เมาดิ
เบิ่งพักพี่น้อง
นี่ก้นสุภาพหน่อย
อ๋อก้นอ๋อตูดตูด
ตูดดิแม่ตูดเนี่ย หัวอะไรตูดเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยก็ย่า
นี่ว่ะ
อ่าครับครบครับผมวันนี้
งั้นก็
โลโลไปวันหนาเขาจะไป
เชฟกุ้งแล้วก็ไอ เชฟอาทิตย์นะครับผมอ่าเชฟอาทิตย์ก็มานะครับวันนี้แต่ว่าไปลงไก่ครับช่วงนี้ อ่า
เดี๋ยวไอ้ โลกใกล้รอบหนาเข้าหมุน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 ข้อไม่แล้ว น้ำเถื่อนเขาเดี๋ยวคัตเตอร์ไปจีดจีดจีด ตูดมัน
เอาตูดอย่างเดียวถ้านี่จะเอาขาตุ้ยวะไม่ได้ขาตุ้ยส่งขามันนะ
สี่สิบห้าสิบตัว
เอาเห็ดตากแห้งวะ
ย่างไปเนี่ย
เดี๋ยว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 ยังนั่นนั่นน่ะ
ก็ดับไฟ
ไข่เนาะ
ก็ดับไฟให้นะ
ไข่ไข่ไข่อ๋อ
ไม่รู้หรอกหรือเจ้ากิน
ไข่ไข่เนาะ
สบายใจ
ดูความดิเชฟเก่งฮ้อนขนาดดินี่เบิ่งหน้าตาพี่น้อง
ความห่อนจะว่าบาครับ
ความแซ่บดิ
มันห่อนไข่มันห่อน
โอ้ไข่มันฮ้อนความแซ่บกันระดับร้อยกันหรอวะ
ครับ
อืม เชฟหนึ่งตำแตงว่าไงไอ้นี่หยกโป้พร้อม พักพักนี่เชฟหนึ่งตำแตงไปเก็บมาครับพี่น้อง
ความสมเนาะ
อันนี้
ร่วมกัน
พักไอ้ กัดหินเฮาอันนี้บักตูมซาอุอันนี้พักนอกครับ
ได้หยิบมา อ่ามันก็มีตู้เย็นแล้วมะขามเปียกมันนั่น
เพื่อนโจซิมให้อันอันทางบ้านเพื่อนเบิ่งดู อืมซิมทางบ้านเพื่อนดูเพื่อเพื่อนเบิ่ง
โอ้สุดยอดเลยครับพี่ป้าบ่ต้องเป่ารุ่นนี้
ครับครับ
บ่ต้องบอกเลยเพราะเอามันมันออกไรถ้าบอกเอามันออกวะ ไอ้มันมันโอ้ยฮ้อนนี่แหละ
เห็นอยู่บ่ไอ้สายคนเมื่อกี้จะบอกเป่าวู้วู้วู้ สวัสดี
เตามันห่อนไหม
บาวิโลกนี่ถึงกับถอดเสื้อเลยนี่คู่กันเลยนี่โอ้โห
ดาวตะระดิษ
มันหอดมันหอด
เออกับอุตรดิตถ์ครับผม
มึงตื่นมึงตื่นไง
อ่า เพิ่งตื่นครับ
มึงเงินไปลงไก่มา
ไปลงไก่มา
ง่วงนอน
ลงไก่ มีไปลงไก่สองคนนะครับ กินก่อนครับกินก่อนนะโอ้ย
หายก่อนนะหายก่อนหายก่อน
อ่าถ่ายเรื่อยๆแล้วโอ้ยบยานวัดดีเลยนี่ นี่บ่าวนครพนมเขาเฮ้ยว่าไง
เสียงไงคนละเสียงเขาสี่โมงเลิกงานแล้ว นี่
อืมอยากเชื่อว่าเลิกสามโมง
เฮ้ยเพื่อนไอ้เขายืมจักรยานไปเก็บแล้วเนี่ยเนี่ยคอยโง่ข้อกันนะ
โอ้ มันปวดหัวดีนี่บ่ได้ว่านี่ไส้หัวนี่บ่ปวดแต่ตอนนั้นไส้หัวบางทีบ่ได้ปวดได้ได้เฮีย
ดึกเข้าไปว่ามันตีโมงเก็บบุญบ่รอดเป็นแกนนิ้วแล้ว
บอกว่าผมเลิกไปสามดิผมผมเลิกไปสาม
ข้ารถคนไกลอยู่
ผมเลิกไปสามผมอาบน้ำนอนเลยมันนี่ปวดหัว
ย่างเข้าไปหา
ไปบอกอยู่ว่าโอ้บ่ไหวเด้อนอน
เห็นบ่ถึงยาดี เป็นจังไดถึงยาดี
เดี๋ยวเลยพี่น้องโอ้ยอย่าแบบ มาครับบัดนี้มากินข้าวกินน้ำ กับทีมงาน
ขอบอยู่
เนาะข้าวไก่
เปิดประตูไม่ว่ะ
กินซู กับพี่น้องกัน
มากินข้าวนำกันเราโอ้ยปวดหัวว่ะมาแบบนี้มันจะรอดอยู่วะวะ
จึ๊บเลย ไอ้เนี่ยมันดังปวดมันดัง
หัวกาวแล้ว
มันไม่หนำ
เรื่อง
มันมันได้
น้องย่างเข้าไปว่าปวดหัวมา
เป็นหนัก
ไปหา
เป็นประตูเปิด
ตุ่มเต้าครับ
ไอ้นั่นแหละไอ้โยกึ่งชั่วโมง
เก่งใจได้
ใบบักกอก ใบบักกอกนี่
ใบประกอบน้ำใบประกอบน้ำแหละ
ไม่ประกอบ
อืมมะกอกอ่ะ
ใบประกอบน้ำ
ไม่ประกอบมันไม่ประกอบตัวนี้แหละแซ่บ
เออใช่ไปน้ำสวนมีหมดเลยเนี่ย
แซ่บร้านมืดหร
ยอดมะกรูดที่พี่ไปเสียบยอดไว้กำลังแตก
แซ่บปะอืม
เนี่ยอยู่มังเก่าจะค่อยเนาะจริงเนาะมันจะมีอยู่ไอ้
แตกให้มัน
สระน้ำนะมันจะมีอยู่ไอ้ทางข้างนะ
ทำน้ำลงพื้นเลยไปเนี่ย
แล้วก็กันปลาตรงนี้ตัวบงงี้เนี่ย
บอก
อืม
อยู่ข้างฝั่งเยอะเมืองเกาะ
จุ่ม
โอ้เยอะอยู่บ้านนี้ต้นอันเนี้ยเยอะเยอะ
ได้ครับปลูกเลย
ก็เรื่องผมจุ่มหน้าอูบ่
มาพี่น้องมากินน้ำกันบ้านนี่
มีมีต้นใหญ่เลย
มันเกิด
ไปเบิ่งมีกูเล่น
ไม่บอก
ลาบวัวลาบวัวใช่
ใช่ครับมา
แค่ไหนอยู่
ฮะ
ที่ต้นมันเหลือจบเลยเหรอ
แน่เขาเอาเกลือได้ไอ้ซ้าย
โอเด้อโอเด้อ
ดีป่ะ
รับหน้ารับหน้า
ครับ
นี่ไงต้นกงเหล็กไงต้นไม้กางเขนเนี่ย
เออต้นนั้น
นี่บอกต้นนี่บอก
นั่นละ
เออ
ใส่มือ
อืมครับ
ให้เป็นยังไงกับโทษออกกันเด้อ กันเด้อ
อะไรกันเลย
อยู่นู่นเราก็กินกับลาบเป็ดอยู่
อยากแก้
ได้กินผมกินลาบวัว
ลาบวัว
ผมกินลาบวัวกับเดี๋ยวน้าลาบกินได้ไหม
อยากแก้แพ้กับพ่อมีอยู่ละเมียดละเมียด
อืมนี่ยำแซ่บนี่พี่น้องทำยังไงเด้อ
ล้างจืดก็มียุพี่มาเอารถลงไปหลาย
ไม่ได้เปิดกีดอกมือเจ้าไม่ได้เป็นยากไปเลยหรอก
อันนี้ใครไม่กินมัน
ผู้ใดเปิด
นี่กินบ่
โอ้ยบ่วงผู้ใดนี่เนาะบ้า
ไหมทอดไหม
บ่มันกิ้งลงมาพี่
มันล้มมันล้ม
โอ้น้ำบักนาวกับใส่ติ่งดิ่งดีได้เนาะ
อืม
ก็ดีอยู่อ่ะ
อ้าว
จะเปลี่ยน
นอกไปนี่จะกินกัน
คนนอนนี่มันก็เยอะไม่ได้เหรอ
เออตัวนี้คืออยู่นี่
พากันหินก็ได้ไง
ประกันหินนี้คืออยู่
มันขมตับ
เนี่ยขอเด้อ
อืม
อีหยังตับ
บ้ามันขม
แซ่บครับนี่ครับ
ไปกัน
มันตัดอะไรนะ
ไปซูม
อืม
ยันมาตับไก่คือว่าโยตับไก่เขาไม่ได้ออกบีสุดแล้ว
มันมันตับขมเลยเนาะ
ไม่ได้ทอดเอาออกดี เพราะว่าเขามันแตก
บ่เขาไม่ได้ออกเลย
เราอยู่มือขมว่ะ
ดีแตก
ทำมาเยอะมือขมขม
เออไส้ก็เป็นมาจากไส้ไก่ไง
เขาไปใส่เขาไปใส่รถจักรยาน
นี่หลับนี่หลับ
เหนียว
นี่หลับ
บอก
อืม
อะไรนี่เหรอ
เพราะว่ามันมีไส้นึ่งอีกไส้นึ่งจักเทียบไปใส่พี่เลยเคยล้างเลยครับไส้หาอยู่ไหมไส้นึ่ง
อืม
เอาก็หยิบลงมาเลยมามันฮ้อนยังวะโดมาจากหมอเนาะ
เอา
ซ่อนไปมามัน
ฮะ
ข้าวสดมันเนี่ย
เจนหนึ่งเนี่ยบ่มีสอน
บอก พี่
เอาแล้วเอาไป
ต้องบายตัวกัน
แซ่บเด้อพี่น้องเด้ออย่าวางทัดที่
สดเออบ่ต้ม
แซ่บหลายด้วยไหน
ต้มนะ
บ้านนี้บ่าวสกลที่ขออนุญาตกินข้าวกันบ้านนี้ครับผม ครับจัดให้เลยครับผมเมนูลาบไก่
หวานหอมหัวใหญ่ดี
พัก พักนอก พัก
กระเทียมดองพร้อมได้นี่พี่
โอ้หลายพักเนาะพี่น้องเนาะ
ดองพร้อมได้
ครับผม
หอม
ขอลาไปด้วยคลิปนี้แล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันเนาะชีวิตยังเนาะแต่ว่าคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ โอ้ฮอนวะ
กินเขากำลังแซ่บ
นางเสียบบ่าวสกลสิกินแล้วบัดนี้เดี๋ยวชิมเงดฟ้า